คะ ว้าย
โอเค อาถาม ไปนั่งอย่ายุ่งกับน้อง
77มานั่งให้เขานั่ง
ดู
78บวก
เร็วๆดิ
204
8บวก99
อ๋อ77
เออ
มาเอ๊ะ
80เหรอ
ไม่สมัน
เอ อ
อ้าวเต้น
อารู้เหรอ
เต้นสิเต้นสิโอปาร่า
เรียนนะ
ได้นะ
ดูดิอ่านให้น้องดู มั่วไปเลย
เจ็ด
มั่วสิลูก
นับเวลาแล้วนะครับ
อ่ะ หยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อยแค่นั้นแหละ
ครับ
สงสัยไอ้เล่นเกมกับเชอรินจะไม่ work ว่ะ
ยากยาก
มาเอาเร็วอ่านโจทย์ครับ
วาดรูป
ว้ายสบายเลย
นะ
กระเพี้ยนเต้นยิ้มไปให้น้องยิ้มไปให้น้อง
ตัวอะไรไข่นี่ไข่
ใครใครใคร ใคร
ห่วงสี่อัน
แม่ว่าจะเรียนรู้เรื่องนี้แสดงว่าวัยเท่ากัน
อันนี้อะไรเนี่ย
มันอายุเท่ากัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ้าวเจลิน
ชลินนี่ตัวอะไรคะ
เจลินตัวอะไร
ตัวอะไร
อย่าบอกอย่าพูด
อย่าพูดอาจับจับมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
ตัวอะไรคะ
ใคร ใคร พูดใครอะใคร
อะไรเนี่ยเหรอ
อะไร
ตัวอะไรนะลูก ที่ใครเอ่ย
What is it?
ปล่อยเขาหน่อยปล่อย เขา
What is it?
นี่ยากสำหรับเชอรินมากไม่ค่อยเหมือน ตัวอะไรนี่ก็ใบสุดๆแล้วนะ
มองไม่เห็น
เชอรินอะไรลูกนี่อะไร
เจลินอะไรอ่ะ
เนี่ย
ดาว ช่วยช่วยเจ๊
ตัวหนึ่ง
ตกปลาได้
แต่ว่าเอา
เอามาเอามา
ยิบยิบยิบ
เอามาเอา
อันเดียวดิอันเดียว
เขาจะให้สองเลย
เชอรินให้โชคค่ะ
สีประจำโรงเรียนหนูนะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
อะไร
นี่ดูท่านอน งง
ได้เออใช่ใช่เขาชอบ
เอาให้จบนะ
เร็วเร็ว
A
เขาชอบ
B C D E now
อยู่
you know my bike.
แล้ว
จับเลยลูกอันเดียวอันเดียว
โอเค
ยัง คนนี้ได้ค่ะ
ของป้าเย้บอกแล้วว่าเกตได้
ค่ะ
โอ้ นั่น
ใช่
ฉัน
แมงมุมลายตัวนั้น
ลายตัวนั้น
ฉันเห็นมันทำ
ฉันเห็นมันทำ
ยังดี
ตาลุก
ตาลุก วาว M N O P
M N O P
เดี๋ยวแอม
Q
ทำเหมือนเดิม อ่ะยัดเข้าไปไปเล่นปีหน้านะปะ
R S T U V
ลูก
W X Y Z สิ X
ครบไหมเนี่ยแอมไอ้รูปเนี้ย
Y Z ไหนปลาสิ ปลา
ภาคนี้มัน
ไม่รู้เลย
ปลาว่ายไป เจลินขาลิงลิงปลาว่ายไป
โอ้
ปลาว่ายมาอ้าวคน
ห้า
คน
หาแม่เกิลมีแฟนกี่คน
มาไปไป
แม่ก็มีแฟนกี่คน
มา
กี่คน
มา
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
กับเชลินขาแม่เกิลมีแฟนกี่คน โอ้โหแม่เกิลมีแฟนกี่คน จริงเหรอคะ นับสิ นับนิ้วด้วยเหรอโอ้โหเอามา1,000เดี๋ยวนี้ เอามา1,000เดี๋ยวนี้ เอามา1,000 1,000เร็วๆเอามา1,000 1,000 1,000 1,000เฮ้ย
ไปแล้ว
คี